ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปปช.ฟันจริยธรรมร้ายแรงอาญาณัฏฐ์ชนนนะครับสสพรรคภูมิใจไทยนะครับรับค่ารักษา 1.3 ล้านนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเหมือนกับปปช.เริ่มขยับแล้วหรือเปล่าเริ่มปีใหม่ขึ้นมานะครับก็มีการฟันจริยธรรมนะครับร้ายแรงกับนะครับสสของพรรคภูมิใจไทยหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นการชิมรางหรือเปล่าเป็นการเรียกว่านะเปิดเกมหรือเปล่านะครับและจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามเพราะนะปปช.ก็จะมีเรื่องของ 44 สสของพรรคก้าวไกลอยู่ งานนี้จะเป็นการที่จะฟัน 44 สสพรรคก้าวไกลแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างหรือเปล่าอันนี้ก็หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันก็นานแล้วแต่นะครับเพิ่งจะออกมาดำเนินการและนะครับก็มีปปช.ก็ออกมาบอกอีกนะครับว่าฟันนะครับสสนะครับที่เสียบบัตรแทนกันแต่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556นะปีนี้ปี 2568 12 ปีปปช.ทำอะไรอยู่นะครับปปช.ฟันจริยธรรมร้ายแรงณัฏฐ์ชนนนะครับสสสงขลาภูมิใจไทยพร้อมเอาผิดอาญารับค่ารักษาพยาบาล 1.3 ล้านแรกแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสสนะครับช่วงปีพ.ศ. 2562 อันนี้ก็มีตั้งแต่ปี 2562 จนยันปีนี้นะครับกี่ปีครับกี่ปีฮะ6 ปีแต่วันนี้พรรคประชาชนเดือนสิงหาที่ผ่านมาตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวมกราคมนี้จะรู้เห็นหรือเปล่าครับที่เป็นของพรรคอื่นนะครับ โอ้โหเรียกว่าอย่างยาวนานแต่พรรคประชาชนทำไมรวดเร็วขนาดนั้นนี่คือคำถามครับเมื่อวันที่2 มกราคม 258 นายสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.แถลงว่ากรณีคณะกรรมการปปช.นะครับแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนเพื่อดำเนินการไต่สวนกรณีกล่าวหานายณัฏฐ์ชนนนะครับศรีก่อเกื้อนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้นะครับจากบุคคลใดเนื่องจากยอมให้บุคคลอื่นชำระค่ารักษาพยาบาลแทนให้แก่ตนเอง ข้อเท็จจริงของการไต่สวนปรากฏว่านายณัฏฐ์ชนนนะครับขณะดำรงตำแหน่งสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยได้เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลพญาไท2ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 21 กันยายน 2562 และวันที่ 23 กันยายน 2562 นะครับถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2562 มีค่ารักษาพยาบาลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,449,223 บาท นายณัฐชนนได้ยอมให้บุคคลอื่นชำระค่ารักษาพยาบาลให้แก่โรงพยาบาลแทนตนเองรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,335,778 บาทและได้นำใบเสร็จรับเงินครับค่ารักษาพยาบาลไปเบิกค่ารักษาพยาบาลจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเบิกจ่ายได้เป็นจำนวนเงินนะครับ 495,400 กับ 9 บาทนะครับจุด50 สตางค์มีส่วนที่เกินสิทธิ์นะครับไม่สามารถเบิกจ่ายได้เป็นเงินจำนวนนะครับ 953,813.50 บาทต่อมานายณัฐชนนได้เสนอแต่งตั้งบุคคล1ใน3รายที่ชำระค่ารักษาพยาบาลแทนตนเองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวตามคำสั่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ 2455/2563 ลงวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ดังนั้นการกระทำของนายณัฐชนนนะครับจึงเป็นการรับสินบนหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใดนอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรจะได้ตามกฎหมายนะครับ กฎหรือข้อบังคับที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย คณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วมีมติการกระทำของนายณัฐชนนนะครับมีความผิดตาม มีนะครับมูลความผิดทางอาญาตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตราที่ 128 ประกอบกับมาตราที่ 169 และมีมูลความผิดฐานหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. 2561 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 และข้อที่ 17 ประกอบข้อที่ 3 และข้อที่ 27 ให้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนนะครับเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นพร้อมสำเนาอิเล็กทรอนิกส์ไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและให้เสนอเรื่องกรณีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัย ตามฐานความผิดดังกล่าวตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตราที่ 76 และมาตราที่ 87 ประกอบระเบียบที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาว่าด้วยการพิจารณาพิพากษาคดีเกี่ยวกับการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงพ.ศ. 2561 แล้วแต่กรณีต่อไปอันนี้ก็เป็นข้อมูลคำถามคือ 6 ปีเพิ่งจะดำเนินการแต่พรรคก้าวไกลเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ